สวัสดีค่ะทุกคนนี่หลังคาเราขึ้นโครงอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานมีฟูกมาส่ง ม่านมาติด แล้วก็ หลังคาก็ทำแล้วก็มีทีวีก็มาติดด้วย นี่ มาดูในบ้านกันนะคะ ม่านติดแล้วเรียบร้อย นี่ อันนี้เป็นแบบรวบข้างเดียวนะคะ รวบไปทางขวาข้างเดียว เพราะว่าตรงนั้นจะต้องเดินเข้าออกบ่อย ถ้ารวบไปทางนี้ด้วยนี่มันจะอยู่อย่างเงี้ย มันจะติด ก็เลยรวบไปด้านเดียวนะคะ โอเค ม่านโปร่ง มาดูดีเทลม่านโปร่งกัน เป็นอย่างนี้ ผ้าของผ้าม่านของ Pasaya นะคะ ม่านโปร่งม่านทึบมี สวยมากทุกคน ชอบมาก อันนี้จะเป็นม่านม้วนนะคะ กันแดดดีมากอะ่ะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะกันแดดได้ดีขนาดนี้ คือแสงเข้ามาปุ๊บหยุดที่ม่านแล้วก็ไม่ส่องเข้ามาเลยอะ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ดีเทล ม่านม้วน <coughs> อันนี้ ก็เหมือนกัน เหมือนกับบานหน้าบ้านนะคะ เป็นม่านอันนี้ แล้วก็ม่านโปร่งนี่อันนี้เป็นของข้างบ้าน ก็เป็นประตูข้างบ้านนะคะ อ๋อ ลืมบอกว่าตัวเกี่ยว เลือกเป็นสีเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นม่านม้วนหลังบ้าน นี่เราม้วนขึ้นไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเปิดหน้าต่าง ก็เป็นรูดๆขึ้นมานะคะ ดีเทลก็เหมือนกัน เหมือนอันหน้าบ้านเลย เหมือนอัน นู้นเลย หลังบ้านนะคะ ก็ต่อเติมอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ อันนี้จะทำเป็นเคาน์เตอร์ ตรงนี้แหละ ยาวมาสุดตรงนี้ ก็มีหลังคาแล้วก็ระแนงค่ะ ก็ตรงนั้นเป็นที่วางปั๊มน้ำแทงน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอมีหลังคาแล้วก็ไม่ร้อนแหละ โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะคะ มีอีกบานหนึ่งด้วยค่ะตรงนี้ นี่เป็นแบบบานก่อนขึ้นบันไดก็เป็นม่านม้วนเหมือนกัน แล้วว่าม่านม้วนมันใช้ง่ายดูแลง่ายไม่เก็บฝุ่นดีนะคะ ก็จะบอกว่าเราอะมองข้างนอกเห็น แต่ว่าข้างนอกอะ มองมาข้างในไม่เห็น เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้ดู เนี่ยทุกคน เวลาเรามอง มาจากข้างนอก ก็ไม่เห็นนะคะ นี่ก็ไม่เห็น นี่คือชั้น1นะคะ เดี๋ยวเราไปชั้น2กัน ชั้น2จะมี3ห้องนอน ห้องนอนใหญ่1ห้อง ห้องนอนเล็ก2ห้องนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องนอนเล็กกันก่อน นี่ก็จะเป็นอารมณ์แบบห้องเก็บของ ห้องตู้เสื้อผ้าว่าไปนะคะ พามาดูดีเทลม่านนะ ม่านก็จะเป็นม่านม้วนอย่างเงี้ยค่ะ ม่านม้วนเก็บขึ้นไป แต่ว่าอันนี้เขาจะสลับช่องได้ นี่ อย่างนี้ มันก็จะรูดอย่างเงี้ย ขึ้นไป ปิด แต่เราว่าบางทีมันอาจจะแบบเวียนหัวนิดนึงนะ แต่ก็มันไม่ได้ใช้อะไรเนาะห้องนี้ แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีกระจก2ด้านนะคะ ก็นี่เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่จะเป็นม่านแบบนี้ ตรงนั้นเป็นม่านแบบรูดขึ้น จะเป็นม่าน อันนี้เราเลือกแบบ ชิดพื้นเลยนะคะ ส่วนตรงนี้รางก็เป็นรางโค้ง เพราะว่ามันเป็นกระจกเข้ามุมเนาะ อันนี้ด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ ลายผ้าคล้ายๆกับด้านล่างแหละ ส่วนผ้าโปร่งก็เหมือนกัน นี่เขาก็เป็นสีเงินแล้วก็ให้มา2อันอย่างนี้ ไว้เก็บผ้าม่านนะคะ อันนี้ก็เป็นม่านแบบพับ ม่านพับ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะคะ แต่ว่ามันพับขึ้นอย่างเงี้ย เป็นชั้นๆไป นี่ ก็รูดลง แต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้เปิด อาจจะเปิดระบายอากาศนิดหน่อย นี่ค่ะ โดยรวมประมาณนี้ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงข้างล่าง อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ เราลงข้างล่างกัน ดูภาพรวม โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พาทัวร์ เท่านี้ก่อนนะคะ ห้องครัวยังไม่มีอะไร ทีวีมาติดแล้ว อ่ะ มาบอกทีวีก่อน ทีวีเป็นของ LG นะคะ soundbar ก็ ของ LG เหมือนกัน ยังไม่ได้แกะอะไรเลย รีโมทได้มา2ตัว โอเคค่ะ อันนี้คือเจ้าของบ้านค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย